โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต สำนักงานเขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 375 คน จำนวนห้องเรียน 15 ห้องเรียน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต มีเนื้อที่จำนวน 6 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวา อาคารเรียน 3 หลัง และอาคารประกอบ 2 หลัง คือ ห้องประกอบอาหารและอาคารห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ผู้บริหารโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต นายสมพงษ์ธนสิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวยานิสาศาสตร์พุ่ม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา บุคลากรโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน พนักงานการเงินและบัญชีจำนวน 1 คน พี่เลี้ยงจำนวน 4 คน นักการภารโรง คนงาน คนสวน จำนวน 6 คน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรช่วยสอน ได้แก่ครูภาษาจีน ครูภาษาอังกฤษ 2 คน พระอาจารย์ 3 รูป และครูภูมิปัญญาท้องถิ่น 1 คน รวมทั้งหมด 36 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จุดเด่นของโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต มีแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย เอื้อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ มีวัดใต้อยู่บริเวณใกล้เคียง เป็นแหล่งศึกษาและเข้าร่วมพิธีทางศาสนา มีมุมศิลปะที่สร้างสรรค์โดยนักเรียน และมุมวรรณคดีไทย อีกทั้งสวนการเกษตรที่ได้รับการสนับสนุนพัฒนาจากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน และมีมุมเลี้ยงไก่ ซึ่งได้รับมาจากป่าในกรุง เป็นอีกหนึ่งแหล่งในการศึกษาของนักเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังมีห้องศึกษาที่เอื้อต่อความสนใจของนักเรียน เช่น ห้องดนตรีสากล ห้องดนตรีไทย ห้องนาฏศิลป์ ห้องบ้านบอล และห้องสมุด และโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต ยังได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา จัดกิจกรรมต่างๆ จากคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ได้แก่ คุณรังสรรค์วิจิตรการ ผอ.ศรีประเสริฐศรีนิน บริษัทเลอค่าเนเชอรัลโปรดักต์ บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป พระครูญาณกิจจาธร เจ้าอาวาสวัดใต้ และสโมสรโรตารี่ สืบเนื่องจากนโยบาย 9 มิติกรุงเทพมหานคร เมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน สู่โครงการโลกกว้างทางอาชีพ ได้มีการประสานงานระหว่างสำนักงานเขตสวนหลวง และบริษัทแม็คกรุ๊ป นำโดยนางสุภมาศเลขาจารกุล ผู้อำนวยการเขตสวนหลวง นางอภิรดีแสงสุข หัวหน้าฝ่ายการศึกษา และนายสมพงษ์ธนสิน ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต โครงการแม็คกรุ๊ป ฝึกสอนเย็บผ้าพัฒนาอาชีพรุ่นที่ 7 โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต วัตถุประสงค์ของโครงการ โครงการแม็คกรุ๊ป ฝึกสอนเย็บผ้าพัฒนาอาชีพรุ่นที่ 7 1. เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินธุรกิจของบริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือให้เป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น สู่ระดับสากล 2. เพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์ชุมชนเชิงบวก หรือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือของชุมชนที่ตั้งอยู่รอบสถานประกอบกิจการของบริษัท 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ 4. เพื่อส่งเสริมปลูกฝังจิตสำนึกสาธารณะให้แก่พนักงานของบริษัท ในเรื่องของกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ในโครงการนี้บริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดได้สนับสนุน จักรอุตสาหกรรม 23 เครื่อง จักรโพ้ง 1 เครื่อง ครูผู้สอน 3 ท่าน ช่างซ่อมจักร 1 ท่าน และวัสดุอุปกรณ์ในการเย็บผ้าทั้งหมด ผู้เรียนประกอบด้วย 1. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต 2. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต 3. ผู้นำชุมชนในเขตสวนหลวง 4. โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตสวนหลวง และ 5. ประชาชนที่สนใจ ตารางเรียน เรียนเฉพาะวันเสาร์จำนวน 8 เสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ภาพกิจกรรมการเรียนการสอนกับความภาคภูมิใจในผลงานของเรา คือชิ้นงานจากฝีมือเรา อาทิ กระเป๋ารูปแบบต่างๆ พรมเช็ดเท้า และที่ใส่แก้วเยติ สำคัญที่สุดคือ นักเรียนโรงเรียนวัดใต้ ให้ความสนใจและเข้าร่วมเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการตัดเย็บ สู่การสร้างชิ้นงานได้ด้วยตนเอง พิธีปิดโครงการแม็คกรุ๊ป ฝึกสอนเย็บผ้าพัฒนาอาชีพรุ่นที่ 7 คำกล่าวท่านรองสานนท์หวังสร้างบุญ ในพิธีปิดโครงการ โครงการนี้เป็นโครงการที่ตรงตามแนวความคิดที่ท่านผู้ว่าชัชชาติพูดเสมอ คืออยากให้เกิดการแบ่งปัน ถ้าเมืองแบ่งปันกันได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชน โรงเรียน ชุมชน ภาครัฐ ร่วมมือกันในพื้นที่ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็ว อาจเร็วกว่าการรองบประมาณภาครัฐ จะเห็นได้ว่าในเรื่องความเหลื่อมล้ำ บางครั้งภาคเอกชนต้องไปยังชนบท เข้าไปช่วยชุมชนต่างจังหวัด แต่จริงๆแล้วชุมชนในกรุงเทพก็เหลื่อมล้ำไม่แพ้กัน และอาจมากกว่า เพราะว่าในชุมชนชนบทยังมีทรัพยากรในพื้นที่ แต่ในเมืองกรุงนั้นทรัพยากรหายาก การที่ได้บริษัทเอกชนมาร่วมมือกับทางภาครัฐ จึงเป็นสิ่งที่ดีมาก และข้อดีอย่างหนึ่งคือ บางครั้งบางบริษัททำเรื่องไกลตัว ทำเรื่องอื่นที่ไม่มีความรู้ แต่บริษัทแม็คกรุ๊ปนำจุดแข็งขององค์กรคือเรื่องของแฟชั่น เรื่องการเย็บผ้ามาถ่ายทอดให้กับคนในชุมชน รวมถึงนักเรียนด้วย ซึ่งนักเรียนก็เป็นอนาคตของเมือง และไม่ใช่แค่สอน แต่ยังรับซื้อแพทเทิร์น รวมถึงรับเข้าทำงานด้วย จึงเป็นการต่อยอดไปไม่รู้จบ ประมวลภาพพิธีปิดโครงการ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายสานนท์หวังสร้างบุญ ประธานในพิธี นางสาวปิยวรรณจรกา สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสวนหลวง นางสุภมาศเลขาจารกุล ผู้อำนวยการเขตสวนหลวง พร้อมคณะ ร่วมเดินจักรกับผู้เรียน ชมการเดินแฟชั่นโชว์ผลงาน และมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เรียนในโครงการ จากกิจกรรมนี้ได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนวัดใต้ราษฎรนิรมิต ขอขอบคุณทุกท่าน